แล้วนี่จะเก็บของไปไหนอะ
เก็บของหนีออกจากบ้านไม่อยู่แล้วที่นี่เราจะเก็บของหนีความวุ่นวายจากในเมืองนะครับ
จะไปไหน
เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับเราสองคนจะไปนอนที่แม่กำปองกันนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเก็บเสื้อผ้ากันอยู่ เดี๋ยวเรารีบเก็บของกันดีกว่านะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ไปเจอกันที่แม่กำปอง นี่คือที่พักที่เราจองไว้นะครับทุกคน ดูวิว ดูวิวสิ อืม ดีมากเลยอ่ะ ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ เรามาพักกันที่โฮมสเตย์เทียมตาหรือว่าบ้านไม้ไผ่เทียมตา อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านแม่กำปองมากนะครับ เดี๋ยวเราสามารถขับรถขึ้นไปแล้วก็ไปเดินเที่ยวข้างบนได้ประมาณ ห้าร้อย เมตรแค่นั้นเองตอนนี้เราก็กำลังจะทำการเช็คอินนะครับ แล้วก็เก็บของ นี่คือกระเป๋าของเราสองคนที่แบกกันขึ้นมานะครับ ครั้งนี้เราเอาฟิล์มมาด้วยนะครับทุกคน หลังจากที่ไม่ได้ใช้กล้องฟิล์มมานานมาก
เรียบร้อยจ้ะ
ๆ นี่บอยใส่ฟิล์มเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาฟิล์มแล้วก็เนี่ยไปเดินถ่ายรูปเล่นกันที่หมู่บ้านแม่กำปอง ไปเลยไหม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บ้านแม่กำปองแล้ว หลังจากที่เราขับรถกันขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาไม่ค่อยนานเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกิน แล้วก็ไปเดินถ่ายรูปเล่นแบบ feel แบบหมู่บ้านญี่ปุ่น หมู่บ้านจิบลิในเชียงใหม่กันดีกว่านะครับทุกคน ไปดูข้างในกันเลย มาเร็ว บรรยากาศที่บ้านแม่กำปองแบบดีมากๆเลยเนาะ คือแบบว่ามันไม่ได้ร้อนมากอะ ถ้าเราไม่เดิน มันไม่เหนื่อยมันก็ไม่ร้อนนะ แต่ว่ารถเยอะหน่อยนะครับ ถ้าจะเดินเนี่ยก็ต้องดูรถดีๆ feel มันดีมากเลยอ่ะ เออเธอ
And I think my whole life loving you, life could be a dream, sweetheart. Now every time I look at you, something is on my mind. If you do what I want you to, baby, we'd be so fine. Oh, life, and I think if I could take you up in oh, tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Oh, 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 life could be a dream,
ตอนนี้เราก็เดินเที่ยวแถวแม่กำปองในหมู่บ้านนะครับ ก็สำรวจอะไรมาบ้างแล้วว่าขึ้นรถที่ไหนมีที่เที่ยวที่ไหนมีร้านอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปแวะทานข้าวเที่ยงกันที่ร้านในหมู่บ้านแม่กำปองนะครับ อาจจะเป็นร้านไส้อั่วหรือว่าร้านที่เขาแบบเช็คเป็นจุดเช็คอินเช็คอินกัน เดี๋ยวเราก็จะไปทานข้าวเที่ยงกันที่นั่น แล้วก็เดี๋ยวจะไปคาเฟ่กันต่อ ก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่านะครับ ไส้อั่ว
ที่เราสั่งมานะครับก็จะมีไส้อั่วหมูทอดแล้วก็ส้มตำไม่ใส่พริกของโฟก
เสียใจอ่ะ
เพราะว่า
อยากกินลาบอยากกินลาบ
เอาสำเนียงเหมือนลุงเมื่อกี้
ลุงเมื่อกี้คือเรากำลังนั่งรออาหารที่เราสั่งไปอยู่ แล้วก็มีลุงเจ้าของร้านเขาเดินมาตรงหน้าต่างข้างๆเนี่ยแล้วเขาก็ตะโกนออกมาว่า ละ ลาบเตียง
<laughs> ฟ้าผ่ากลางใจดังปั้ง
เอาอย่างแตนดิเขาพาแบบนี้
เออ
แล้วเราก็แบบ <laughs> หมด แล้วเราก็กำลังจะสั่ง ตอนแรกเรากำลังจะจะบอกลุงเขาว่างั้นเอาผักเหลียงผัดไข่ก็ได้ถ้าเราอยากลองกิน ลุงเขาก็บอกว่า แล้วเรายังไม่ทันได้พูดเลย ลุงเขาก็บอกว่าผัดเหลียงเตียง ต้มแซ่บก็เสี่ยง <laughs> ก็เอาอย่างดีคือแล้วเราเลือกอะไรได้เมนูมันไม่มีแล้ว เราก็เลยโอเคงั้นเอาหมูทอด แล้วก็ไส้อั่ว แล้วก็ส้มตำบวกข้าวเหนียวมาแทน ไว้พรุ่งนี้เราลองมาแก้มือใหม่ว่าเราจะทานลาบคั่วไหม วันนี้มากินส้มตำแล้วก็นี่ไส้อั่วที่บอยบอกว่าอยากกินมากๆ เดี๋ยวลองให้บอยชิมดูว่าอร่อยไหมนะครับ กินข้าวกันดีกว่าเนาะ
อ่ะฮะ
One that you love. Life could be a dream, sweetheart. Oh, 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 life could be a dream.
ง่าน้องบอยกินแล้วนะครับเป็นไงบ้าง
อืม อืมอร่อย
สมคำล่ำลือปะ อร่อยจนสำลักเลยเหรออร่อยไหม
อร่อยอ่ะ อร่อย จริง
Feel good ปะ
จริงอร่อยจริงจังด้วย
อันนี้หมูทอดอาชิมดิ กรอบนุ่ม
อืม
โอ้
กรอบจริงทุกคนอร่อยอ่ะ
อันนี้คือบอยรีวิวแล้วนะครับ ว่าอร่อย เดี๋ยวเราขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับทุกคน มีแขกได้รับเชิญมาทุกคน ก็ดูมันจ้องสิ่งที่มันจ้อง ลองดูสักชิ้นหนึ่ง <laughs> ที่มันหมดไปขนาดนี้ไม่ใช่เพราะคนกิน แต่เพราะไอ้ตัวนี้มันกิน ไม่เอาอ่ะ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย หุยขอมือ
จริงเหรอ
น้ำลายยืด <laughs> น้ำลายยืด ขอมือหน่อย ขอมือก่อน ขอมือ นี่ อ่า ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะขึ้นรถไปคาเฟ่ระเบียงวิวนะครับ ก็สามารถขึ้นรถสองแถวที่เขามีบริการให้เนี่ยไปได้เลยนะครับ ไปกลับครั้งละ ยี่สิบ บาทนะครับ ก็หนึ่งคนก็ไปกลับ สี่สิบ บาท เราเดินทางง่ายสะดวกมากเลยครับ ก็นั่งรถคันนี้ไปเดี๋ยวไปที่ร้านคาเฟ่ระเบียงวิวกันครับ ตอนนี้เราก็กำลังสั่งเครื่องดื่มนะครับ จากคาเฟ่อิงดาวแม่กำปอง ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตรงร้าน
อิงดาว
อิงดาวนะครับ ระเบียงดาวไม่ใช่หรอ
เราอยู่อิงดาวระเบียงระเบียงวิวอะอยู่ข้างๆเรา
จริงเหรอ
เออ
ทุกคนเราโดน
เราโดนพี่สองแถวแกล้ง
รถสองแถวแกง เราบอกว่าเราจะมาร้านระเบียงดาว แล้วพี่เขาก็มาจอดร้านหน้าร้านอิงดาว
ใช่
เราก็คิดว่ามันคือร้านนี้แล้วเขาเปลี่ยนชื่ออะไรหรือเปล่า เราก็เลยเดินขึ้นมา แล้วก็สั่งน้ำสั่งอะไรเรียบร้อยแล้ว พอเดินขึ้นมาตรงนี้ก็เขาอาจจะไม่ได้แกล้งหรอกเราอะ
เราอะไม่รู้เอง
โง่เองเออที่เดินขึ้นมา แต่ที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับทุกคนอยู่ข้างๆกันเลยวิวดีมากๆ น้ำก็อร่อย เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูวิวนะครับ นี่อันนี้คือวิวจาก บนร้านคาเฟ่อิงดาวนะครับทุกคนมีสองชั้นตอนนี้เราอยู่ชั้นบนสุด ชั้นล่างก็จะสามารถมองเห็นวิวได้เหมือนกัน แต่ตรงนี้ก็จะเห็นได้กว้างกว่านิดนึงนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย แต่ว่าตรงนู้นมีฝนตกนิดหน่อย หวังว่ามันจะไม่มาตกข้างบนนี้ เพราะว่าไม่งั้นคืนนี้หนาวแน่นอนถ้าฝนตกนะครับ แล้วก็นี่นะครับ นี่คือที่พักของเราในคืนนี้ที่เราจะนอนนั่นก็คือบ้านไม้ไผ่เทียมตานั่นเองนะครับ ที่นี่เนี่ยมีบริการหมูกระทะด้วยนะครับ ถ้าอยากจะกินก็แจ้งพี่เจ้าของบ้านได้เลย เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในบ้านนะครับ ว่าวิวเนี่ยจะสวยแค่ไหน ตามมากันเลย ตามมากันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ ผ้าห่มที่เขาให้มาเนี่ยหนามากๆเลย ก็ไม่ต้องห่วงว่าอากาศหนาวเราก็มีผ้าห่มอุ่นๆให้ห่มนะครับ แล้วก็มีพัดลมเอาไว้สำหรับว่าช่วงกลางวันที่สำคัญนะครับทุกคน วิว ไปสิกล้องไม่ได้เรื่องเลย
จื้อ
นี่ทุกคนเห็นวิวไหม นี่คือวิวตรงหัวนอนหัวเตียงนะครับ หน้าต่างหัวเตียง ที่นี่เนี่ยราคาห้องนะครับ คืนละพันบาท หรือว่าถ้ามาคนเดียวเนี่ยเขาก็จะคิดเป็น ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งคนนะครับ เหมือนเรามากับบอยสองคนก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ที่พักสะอาดดีมากๆ แล้วก็พี่เจ้าของใจดีมากๆเลยนะครับ ตอนเช้าถ้าใครจะขึ้นกิ่วฝิ่นเนี่ยก็สามารถแจ้งพี่เจ้าของบ้านได้เลย เขาจะทำการติดต่อรถให้มารับถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ในราคา หนึ่งร้อย บาทแบบไปกลับ สิ้นปีนี้เนี่ยรีบจองไปเลยนะครับทุกคน เพราะว่าคิวเนี่ยเต็มแบบว่ายาวๆเลยต้องรีบจองรีบติดต่อกันมานะครับ และเดี๋ยวเย็นนี้นะครับ เราจะพาไปดูแม่กำปองตอนกลางคืนเนาะไป
ใช
ไป่หาของกินเล่น แล้วก็วันนี้เราจะมีการสั่งหมูกระทะมากินเดียว
สั่งไปแล้วเหอะ
ตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนนะครับบรรยากาศดีมาก อยากพูดมันต้องพูดคำนี้หลายๆร้อยล้านครั้ง อันนี้ อันนี้คือพระอาทิตย์กำลังตกนะครับทุกคน โอ้ยแล้วก็มีเพลงนี้ขึ้นมา
โอ้โห เพลงของวาลิน
ถ้าทุกคนได้ยินเพลงนี้นะครับ เราก็แบบไม่เห็นภาพเหมือนที่เราเห็นตอนนี้คืออยากจะบอกว่ามันดีมากๆลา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 
เพราะว่าไม่น่าจะดูดเสียงมา
นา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  เราว่ายังไงนะ
ดอกไม้ในใจฉันนะเพลงอ่ะ
อืม คือรู้สึกว่ามันเป็นทริปที่ดีเหมือนกันเนาะ
อืม
ไม่มีอะไรหวือหวาเลยอ่ะ คือตื่นเช้ามาไปแช่น้ำร้อน ได้กินไข่จากน้ำพุร้อน แล้วก็ขับรถต่อมาที่แม่กำปอง ครั้งแรก อันนี้คือครั้งแรกที่เรามาแม่กำปองด้วยกันสองคน ได้บ้านพัก มัน มันดีทุกอย่างเลยจริงๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องพักที่เจ้าของบ้าน รวมไปถึงบรรยากาศที่แม่กำปอง
อืม ใช่
ถึงแม้ว่าคนในช่วงเช้าจะเยอะ แต่ว่าพอช่วงเย็นปุ๊บ ทุกอย่างมันแบบเหมือนแม่ แม่กำปองมันกลับมาเป็นแม่กำปองอะ ความวุ่นวายมันหายไปเลย แล้วก็ความเงียบมันเริ่มเข้ามา อากาศมันเริ่มดีขึ้น แล้วทุกอย่างก็คือ อยู่ๆก็ดูน่ารักขึ้นมาหมดทุกอย่างเลย เป็นแม่กำปองครั้งแรกที่
น่ารัก
<laughs> อืม
complete จ้า หลังจากที่ไม่ได้ไปไหนมาจะเป็นเกือบสองปีเนาะ
อืม เพราะโควิดนี่แหละ ขอตัวไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกกันก่อนนะครับ <laughs> อย่าทำให้เสียมูดดิ นี่ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินจากโฮมสเตย์ที่เราพัก ไปในหมู่บ้านแม่กำปองอีกครั้งนะครับ ซึ่งก็มันไม่ไกลมากนะครับ เราก็เลยเลือกที่จะเดินดีกว่า ถ้าทุกคนเห็นไฟตรงนั้นก็คือนั่นแหละครับที่ที่เป็นหมู่บ้านแม่กำปอง ตอนนี้เราก็เดินมาจะถึงแล้ว ข้างหลังที่เราเดินนะ ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมจ๊ะ นั่นแหละจ้า ถ้าฉันไม่มากับบอยฉันก็ไม่เดินคนเดียวหรอกจ้า ฉันก็กลัวผีเหมือนกัน นี่นี่ก็คือแม่กำปองตอนกลางคืนนะครับทุกคน ก็ยังมีร้านเปิดขายของอยู่นะครับ น่าจะถึงประมาณสักช่วง สามทุ่มประมาณนี้ อันนี้อะครับเราก็มาซื้อไข่ปาล์มเพราะว่าเรายังไม่เคยกินไข่ปาล์มแม่กำปองเลย เขาบอกว่าอร่อยมากๆ เดี๋ยวก็จะลองชิมดู ตอนนี้เราว่าจะพาบอยไปกินของหวาน เป็นบัวลอยไข่หวานใช่ปะ
ใช่ใช่
อยากลองไปชิมไหม ไปดูก่อนเนาะว่าร้านยังเหลืออะไรหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวเราเดินไปดูร้านข้างในกันดีกว่าครับ ถ้าบอยกินของหวานเดี๋ยวเราจะกินไอติม
เออมีไอติมเหรอ
ใช่ มีไอติมกะทิ นี่อันนี้ก็เป็นบัวลอยไข่หวาน แต่ว่าไม่มีไข่หวาน แล้วก็อันนี้เป็นไอติมกะทิมะพร้าวอ่อนของเรานะครับ
ใช่
ไอติมกะทิสดมะพร้าวอ่อน ไอติมอ่อนมะพร้าวกะทิสด
ไอติมกะทิมะไอติมกะทิมะพร้าวอ่อนสด มะพร้าวมันต้องสดดิ
<laughs>
สแวร์ และนี่ก็คือหมูกระทะที่น้องโฟกอ้อนวอนขอ เออ เพิ่นจังยิ้มบ่ฮู้เนาะ
อันนี้คือ หนาว หนาววะ เหมือนจะไม่หนาวแต่ก็หนาวเนาะ
ใช่
เรามากินหมูกระทะให้มันอุ่นๆดีกว่า ไม่เป่าดีกว่า อืม
เป็นไง
อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้แสดงนะน้ำจิ้มอร่อยจริง คือดีมาก ใครที่จะมาเที่ยวแม่กำปองเนี่ยต้องต้องเตรียมเงินค่ากินนะครับ เพราะว่าค่าที่พักค่าเที่ยวอะไรไม่ค่อยเท่าไหร่ มันก็มันมีมันมีที่เที่ยวไม่มาก แต่ว่าของกินเนี่ยอร่อยมาก อยากจะบอกเลยว่าอร่อยจริงๆ นี่ก็คือคนที่จะขึ้นไปกิ่วฝิ่นเหมือนกันกับเรานะครับ เยอะมากๆตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปนะครับ เราก็ทางมันมืดมากเลย ก็เลยต้องใช้แฟลชโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งในการส่องแบบนี้ ทางมันเดินไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่าเขาเคลียร์ความสะอาดเคลียร์ทางไว้หมดแล้ว จะพาทุกคนไปดูวิวนะครับ ทะเลหมอกที่กิ่วฝิ่นบนแม่กำปองกัน
เย่
ตอนนี้เราอยู่กันที่กิ่วฝิ่นนะครับ ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกตั้งแต่
ใช่
ตีห้าแล้วเนาะ
พระอาทิตย์ขึ้นสิวะ
เอ้ยไม่ใช่พระอาทิตย์ขึ้นไม่ใช่พระอาทิตย์ตก แต่ว่าดีมากเลย คนไม่เบียดกัน ไม่แย่งกันดูนะครับ เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ดูวิวพระอาทิตย์ตกแหม
พระอาทิตย์ขึ้น
พระอาทิตย์ขึ้น <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคนที่ขึ้นรถมากับเราเขาจะรอนาน เราไม่รู้ว่าเขาลงไปกันครบหรือยัง เดี๋ยวจะกลายเป็นคนเลทคนสุดท้าย ก็หาข้าวเช้ากิน เฮ้ยแล้วก็ไปหาอะไรกินเล็กๆน้อยๆในในหมู่บ้านแม่กำปองต่อ
อ่า ใช่
แต่ว่าตอนนี้กลับไปนอนเล่นที่ห้องกันก่อนดีกว่า เพราะว่ามันยังเช้าอยู่เลย เดี๋ยวไปเจอกันตอนไปเที่ยวตอนสายๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาเกือบเกือบแปดโมง เราก็มาเดินเล่นในตัวเมือง แม่กำปองอีกแล้วนะครับ ก็มาเดินถ่ายรูปกันเพราะว่าคนมันค่อนข้างน้อย แล้วก็เราจะได้ถ่ายรูปสะดวกสะดวกนะครับ จะได้ไม่ต้องไปแย่งกับคนอื่นให้มันวุ่นวาย ตอนนี้ก็เรากินข้าวเช้าที่โฮมสเตย์มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินเล่นๆ อุ่นๆกันในตัวเมืองแม่กำปอง ก็สำหรับทริปแม่กำปองครั้งนี้นะครับ เราก็มาแบบว่าสั้นๆ สองวัน หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับโควิดมันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมาก แต่ว่ามันก็ยังสามารถเที่ยวได้นะครับ บวกกับว่าเราฉีดวัคซีนมาแล้ว ก็เที่ยวแบบป้องกันตัวเอง ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบคนทำงานแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครนะครับที่อยากมาเที่ยวเชียงใหม่อยากมาพักผ่อนในช่วงนี้เนี่ย เราก็แนะนำมากๆเลยนะครับที่บ้านแม่กำปอง แม่กำปองครั้งแรกของเราเนี่ยสนุกมากๆ เราก็อยากให้ทุกคนนะครับได้มาสัมผัสความรู้สึกแบบนี้ที่บ้านแม่กำปองกัน คลิปหน้าเนี่ยเราสองคนจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็ดูแลรักษาตัวเองกันดีๆด้วยนะครับ ถ้าอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ดูแลตัวเองกันด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งดูวิวเล่นไปอีกสักพักหนึ่งก็จะกลับลงไปในเมืองแล้ว ยังไงก็บ๊ายบายนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ